โซเชียลแห่สงสารพีแฟนใหม่แพท ณปภาหลังพูดไม่ไว้หน้ากลางไลฟ์สด เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วสำหรับคุณแม่สาย strong แพท ณปภาและพี ชานนท์ที่ช่วยกันไลฟ์ขายของและดูแลน้องเรซซิ่งโดยล่าสุดก็โดนจับตาอีกเมื่อมีบทสนทนาในไลฟ์เรื่องการเช็คโทรศัพท์ โดยแพท ณปภาได้บอกกับพีชานนท์ว่าให้เลิกเช็คมือถือของตนเองพร้อมให้เหตุผลว่า หากคนจะไปยังไงก็ไปอยู่ดีซึ่งมีบท สนทนาดังนี้แพทจะบอกพีว่าอย่าเช็คโทรศัพท์คือปล่อยจอยกันได้ไหมในความรู้สึกเราอะแพทบอกพีตลอดว่าแพทไม่ เคยเช็คโทรศัพท์เลยเพราะแพทไม่ชอบ feeling นั้นต่อให้พีเช็คแต่คนมันจะไปมันก็คือไป มันไม่ได้มีผลอะไรเลยเพราะฉะนั้นปล่อยให้อยู่กันแบบนี้จะได้ไม่ต้องเครียดด้วยถูกปะ พีชานนท์ก็ถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้อ่ะแพทก็ถ้าไม่รู้เดี๋ยวมัน fade ไปพอเราไม่เจอพอเราไม่ดู พีชานนท์ถ้าวันหนึ่งแม่ไปทางนั้นจริงๆอะเขาไม่หยุดไว้ก่อนเขาก็มาเสียใจทีหลัง แพทถ้างั้นก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กันไงเธอเชื่อฉันเถอะถ้าคนจะไปมันก็ไป หลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น พีหาใหม่ค่ะอย่าเสียเวลาให้กำลังใจพีไม่ได้มีอคติกับแพทนะปกติชอบแพทมาก ชอบแพทนะแต่ทำไม่ช่วงนี้แย่อาจังกับพีที่ผ่านมาทั้งหมด พีดีสุดนะ